ราคาน้ำตาลขายล่วงหน้าทิศทางยังแกว่งเล็กน้อย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe คือกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาดู ตลาดซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าของอเมริกาและยุโรปนะครับว่าทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเพื่อใช้เป็นแนวทางในการ ที่จะวางแผนการทำไร่อ้อยในฤดูกาลใหม่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรคิดวิเคราะห์นะครับคำนวณต่างๆนะครับ ว่าเหตุผลจะเป็นเส้นอะไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับราคาขาย น้ำตาลตลาดล่วงหน้า ซึ่งข้อมูลในวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับ ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าสำหรับน้ำตาลเบอร์ 11 ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกา ก็พบว่าราคาน้ำตาลเดือนพฤษภาคม 2564 อยู่ที่ 15.35 เซนต์ต่อปอนด์ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนพฤษภาคม 2565 และ 2566 อยู่ที่ 14.96 เซนต์ต่อปอนด์และ 13.73 เซนต์ต่อปอนด์ตามลำดับนะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ อยู่ที่ นิดๆนะครับ ก็อยู่ที่15เซน60นะครับ 15.65 เซนต่อปอนด์นะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมในสัปดาห์ที่แล้วสำหรับตลาดซื้อขายล่วงหน้าสัปดาห์ที่แล้วนะครับใน สัปดาห์นี้ก็ลดลงนิดนึงนะครับแต่ราคาสำหรับ น้ำตาลล่วงหน้าของเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับในปี 2565 และ 2566 นะครับก็ปรับตัวขึ้น เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับยังแกว่งนะครับสำหรับราคา ซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้านะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมก็แกว่งอยู่นิดๆนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ สำหรับ การซื้อขายล่วงหน้า ในรอบเดือนพฤษภาคมนะครับ ขณะเดียวกันราคาน้ำตาลทรายขาวในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรปนะครับรอบเดือนพฤษภาคม 2564 อยู่ที่ 420.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ และในรอบเดือนพฤษภาคม 2565 อยู่ที่ 421.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ สำหรับในรอบเดือนพฤษภาคมของตลาดน้ำตาลทรายขาวของยุโรปนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มาก ยังอยู่ในเกณห์ที่ดีนะครับ ในรอบเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้า ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ ถึงแม้จะแกว่งไปเล็กน้อยนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็ติดตามสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ สำหรับราคาน้ำตาลตลาดล่วงหน้านะครับ ก็มีผันผวนบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่มากนะครับ ปรับขึ้นปรับลงก็ไม่มากนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ถือว่าในปีต่อไปนะครับ ในฤดูการผลิตปี 2564/65 นั้นนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าราคาอ้อยนะครับ ราคาอ้อยก็คงจะไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในปี 2564/65 นะครับ ปีการผลิตที่จะมาถึงนะครับ หลังจากที่ปีการผลิต 2563/64 ก็ปิดหีบเรียบร้อยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ